สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่พี่น้อง นี่ล่ะลองเครื่องมื้อวาน นี่ ลองเครื่องลาซาด้าครับ ตัดหน้าบ้าน ปู่ว่า ถ้าไปตัดหญ้าให้งัวก็งัวจ่อย ปู่ว่าบ่ทันกินนะ แต่ตัดไอ้ตกแต่งสวนหย่อม แต่งหน้าบ้าน แต่งหยังนี่ใช้ได้อยู่ครับ ตัดไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าสิไปตัดใบข้าวหรือว่าตัดหญ้าให้งัวนี่บ่ได้กินดอก งัวจ่อยก่อน 5 โมงกว่าแล้วพี่น้อง บรรยากาศ พ่ออาชิตะ พ่ออาชิตะว่า ก็สินอนอยู่นี่ล่ะ แต่คือสิบ่ฮอดเช้าดอก <laughs> สิทะลุมิติตอนใดก็ตาม แบบสิเดินทางให้เขาฮู้ก็บ่ได้ เพิ่นว่ามันเป็นการทะลุมิตินั่นนะ ต้องเดินทางตอนที่เขานอนกันแล้วพู้นนะ ตื่นเช้าขึ้นมา เอ้า มื้อคืนคือจั่งอยู่พุ้น ยามมื้อเช้ามาโผล่อยู่พี้อีกแล้ว ให้ FC ว่านั่นนะ เพิ่นว่า เขาจั่งสิว่าทะลุมิติ เพิ่นว่า <laughs> นี่แน่ อยากเล่น อยากเล่น ลิ้นห้อยแฮกๆ แต่ว่าอยากเล่น เบิ่งพี่น้อง นั่นนะ ไปแล้ว ไอ้โดไปอีกแล้ว ไอ้โดนี่ทิ้งน้องอีกแล้ว บ่ซอยกันทำมาหากินเลย บ่ได้กินข้าวแลงกับบัดนี้ล่ะโดนี่ เนาะดุกดิกเนาะ อุตส่าห์ว่าสิได้ถ่ายคลิปโดหยอกดุกดิกเด็ด หนีอีกแล้ว โอ้ย ถ่ายดุกดิกตัวเดียวก็ได้เนาะดุกดิก เบิ่งท่านอนเพิ่น เบิ่งท่านอนเพิ่น เอา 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 <laughs> คุณโด คุณโดแล่นใส่พ่ออาชิตะ <laughs> คุณโด <laughs> เห็นพ่ออาชิตาขี่จักรยานมาแล่นใส่ ว่าแต่แล่นใส่หยัง
คุณโด
เขาไปเล่นในถนน ไปเล่นนำเขาบ่ได้ เบิ่ง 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 เพิ่นสไลด์พี่น้อง สไลด์ <laughs> สไลด์กองทราย เอา สไลด์ลงมา สไลด์ลงมาบัดนี้ ดุกดิก สไลด์ลงมาเร็ว นั่น นั่น เพิ่น
คุณโดไม่กลับครับ
คุณโดไปแล้ว
คุณโดไม่กลับครับ
มาแล้ว นุ่นมาแล้ว น่ะ จอบ จอบ เอา เอา ดุกดิกตกใจคุณโด คุณดุกดิกเด้ อันนี้ก็สิเป็นคุณดุกดิกได้ต่อไปนี่ โอ้ย พี่น้อง อิ่ม อิ่มคัก เนื้อโลหนึ่ง เสือโลหนึ่งครับ ย่าง ก้อย จุ เหลือ ถ้าเหลือพอชิตะ ว่าสิลาบ ถ้าบ่ลาบก็เฮ็ดแดดเดียวครับ เดี๋ยวถืกแส เดี๋ยว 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 หัดออกไปใกล้ๆ นะ เดี๋ยว เดี๋ยว แสตีเลย พุ้นน่ะ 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 ท่าแล่นขึ้น โอ้ย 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 ท่าแล่น โอ้ย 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 เบิ่ง เข้าทรายเลยบ่มีหยังแน่พี่น้อง เอาดังดูดคือกับหมูน่ะนะ คือกับหมู เอาดังดูดดินน่ะ เอา แนมหาแล้ว แนมหา <laughs> แนมหาได้ก็บ่เห็น <laughs> นอนแบบสบายใจแฮง เห็นไอ้โดมาแล้ว เอา ไอ้โดนอนแล้ว ได้ที่แล้ววันนี้ ได้ที่แล้ว เอา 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 <laughs> ไอ้โดนอนบ่ได้เลยนี่ ได้ที่เลย แล่นนะ แล่นจอบเด้ ส่งจอบเด้เพิ่น ทำท่าแล่นจอบเด้ ซอยกันทำมาหากินโด เออ ซอยกันทำมาหากินแบบนั้นล่ะ นอนอยู่ซื่อก็ได้ดอก นี่ เอา ไอ้โดบ่เล่นนำ <laughs> ไอ้โดบ่เล่นนำ แล่นหนีอีกแล้ว แนมแล้วก็ตกใจ จักเห็นอีหยังเลยตกใจไปหมด นอน นอนแล้ว ไอ้ดุกดิกนอนแล้ว พุ้นครับ เพิ่นเอาปูนเข้าไปเก็บไว้ในห้องครัวครับ ปูนฉาบ
เล่นกันอยู่ม่วนตามประสา ก่อนจั่งค่อยแยกย้ายนะคะ นี่คือชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะ ทีมหลังบ้าน ไปเรื่อยๆ
นี่ ความสุขของดุกดิกบ่มีหยังดอกครับ เหมือนสไลด์แล้ว สไลด์แล้ว <laughs> สไลด์แล้ว <laughs>
ช่อง
ได้ขึ้นมาสไลด์กองทรายเล่นก็ม่วนแล้วเบิ่งติ บ่มีหยังดอก เบิ่ง เบิ่งสไลด์ โอ้ย เป็นหวัดพี่น้อง เบิ่ง <coughs> เดี๋ยวสิพาดุกดิกเข้าบ้านแล้ว ไปนั่งเล่นกับพ่ออชิตะ เอ้า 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 โอ้ย โอ้ย หัวตำใหม่ซะเนาะ เออ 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 โอ้ โอ้ ไปอีกแล้ว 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 ไอ้ดี <laughs> ไอ้โดนี่ก็นอนอยู่ดีๆ ดี ให้น้องเล่น เอา เอา <laughs> กัดหูอ้าย <laughs> เอา เสร็จ ไอ้โดลุกได้แล้ว เสร็จ <laughs> เอา กัดลิ้น กัดลิ้น เอ้ย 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 ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเนาะ ที่ให้การสนับสนุนทีมงานหลังบ้านครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านครับพี่น้อง ช่องปะวัน ช่องปะนาง ช่องมุนแอล แล้วแต่สิเฮ็ดเนาะครับเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับ ท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ แอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระ วงเล็บน้องคูซิตี้ครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอครับพี่น้อง โทรมาสอบถามเลยครับ 0837920538 ครับ 0837920538 ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ